น้องน้ำ มาค่ะ น้องโอม มาครับ น้องพีท หืม โอม เธอเห็นพีทไหมจ๊ะ คือผมไม่เห็นเขานะครับครู หายไปไหนของเขากันนะ เอาล่ะ วันนี้เรามีเพื่อนมาใหม่ อ้าว แนะนำตัวหน่อยสิจ๊ะ สวัสดี เราชื่อพีท โอเคจ้ะ ยังไงก็ทุกคนสนิทกันไว้นะจ๊ะ ถ้างั้นที่นั่งของเธอคือตรงนั้นนะ ครับ โย่หวัดดี เราชื่อโอม เอ้ยพีท มาเล่นบอลด้วยกันเถอะ ขอบใจนะ แต่ฉันไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ งั้นแล้วแต่นายแล้วกัน โอม นายเสร็จหรือยัง กำลังไปหาแล้ว พีท ไปเล่นแบดด้วยกันไหม ฉันไม่เล่นดีกว่า ฉันว่าฉันจะไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด งั้นไปก่อนนะ เมื่อวานนี้นะ แม่ฉันเล่าว่าไอ้นั่นมันใหญ่มากเลย ฉันก็ไม่โอ้ เฮ้ยพีท เราขอโทษ เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร ฉันโอเค เฮ้ย จะไปไหนอะไม่กินข้าวเหรอ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ โอม ครูเห็นว่าเธออยู่กับพีทบ่อยๆ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ก็ไม่มีนะครับ แต่เมื่อวานผมเผลอไปชนเขาจนล้มเท่านั้นเองครับ อ๋อ ครูเข้าใจละ งั้นตอนเย็นเธอมาพบครู แล้วเราจะไปเยี่ยมพีทด้วยกันนะจ๊ะ หา ขอรบกวนด้วยนะคะคุณแม่ เชิญเลยค่ะ อ่ะ หนูคือโอมใช่ไหมจ๊ะ พีทนอนอยู่บนห้องนะจ๊ะ ขึ้นไปได้เลยนะ เฮ้ยพีท ขอเข้าไปหน่อยนะ อ๋อ เฮ้ย พีท นายเป็นอะไรอะไม่สบายเหรอ เปล่าสักหน่อย แล้วทำไมนายถึงนอนบนเตียงล่ะ นายกำลังปิดบังอะไรฉันหรือเปล่านะ ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย นายเป็นอะไรอะแล้วไปโดนอะไรมาเนี่ย ขอโทษนะ ที่ฉันไม่ได้บอกนาย อันที่จริงแล้ว ฉันเป็นโรคฮีโมฟิเลียนะ มันเป็นโรคที่เลือดออกง่าย ตอนนี้ฉันกำลังรักษาบาดแผล ที่ล้มจากโรงอาหารเมื่อวานน่ะ เดี๋ยวนะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ <laughs> เอาแบบนี้แล้วกัน ฉันจะอธิบายให้
ตามประวัติแล้ว น้องเป็นโรคฮีโมฟีเลียนะครับ น้องมีสาร factor ในเม็ดเลือดแดงที่ผิดปกติทำให้น้องสมานแผลเองไม่ได้ และเกิดแผลได้ง่าย เพราะงั้นน้องพีทต้องระวังเรื่องการกระแทกต่างๆ และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่เกิดการกระแทก เช่นเตะบอลเป็นต้นนะครับ ให้ทำกิจกรรมเบาๆแทน เช่นว่ายน้ำ ถ้าหากเกิดบาดแผลหรือฟกช้ำ หมอได้เตรียมเข็มฉีดสาร factor ให้คุณแม่แล้ว คุณแม่สามารถฉีดให้น้องพีทได้นะครับ ถ้าหากอาการร้ายแรงมากๆ ให้พามาที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะงี้ฉันก็เลยไม่สามารถเล่นบอลกับนายได้ไงล่ะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นนะ แต่ว่าฉันเล่นไม่ได้จริงๆ ขอโทษด้วยนะ แล้วทำไมนายไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ ก่อนที่ฉันจะย้ายโรงเรียนมาที่นี่ ฉันเคยโดนเพื่อนๆแกล้งมาก่อนนะ พวกเขามองว่าฉันเป็นคนอ่อนแอ ทำอะไรก็เป็นแผล เฮ้ย ไม่ อย่าเข้ามานะ มีครั้งหนึ่งพวกเขาเข้ามารุมแกล้งฉันรุนแรงเกินไป ทำให้ฉันต้องนอนที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวอยู่หลายวันเลยแหละ
ลูกของคุณเป็นแผลเลือดออกเยอะมาก แต่ยังโชคดีนะครับที่มารักษาทันเวลา ไม่งั้นเขาจะเสียเลือดไปมากกว่านี้ อาจร้ายแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ
ตอนนั้นฉันแอบฟังอยู่ ฉันตกใจมาก แต่พอฉันหายดี แม่ฉันก็พาย้ายโรงเรียนทันที เพื่อที่จะได้ออกห่างจากนักเรียนพวกนั้น
เฮ้ยฉันขอโทษ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่า นายจะเป็นแบบนี้เพราะฉัน <laughs> ฉันขอโทษนะ
เฮ้ย อย่าร้องสิ ฉันไม่เป็นอะไรแล้ว เป็นแค่อุบัติเหตุเล็กน้อยเอง ไม่ต้องคิดมากนะโอม แล้วก็ฉันขอโทษด้วยที่ทำให้นายเป็นห่วง <laughs> เอ๊ะ พวกเราได้ยินมาจากโอมแล้วล่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้รีบบอกพวกเรานะ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยปกป้องเธอเอง เอาละงั้นเราไปเล่นเกมเศรษฐีกันมา <laughs> อืม